สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้นะคะมาใช้งาน Word 2013 กันค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนหน่วยวัดของไม้บรรทัดนะคะ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้นะว่าหน่วยวัดของไม้บรรทัดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหน่วยจากเซนติเมตรให้เป็นนิ้วหรือว่าเป็นพิกเซลหรืออะไรที่เขามีไว้ให้นะ ก็เปลี่ยนได้นะคะ ก็ไปเปิดเลยนะ มุมมองไปเปิดไม้บรรทัดก่อนนะคะ ให้คลิกที่คำว่าไม้บรรทัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นตัวเลขก็จะขึ้นมาทั้งบนและซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือไม้บรรทัดที่เราเปิดมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะขอเปลี่ยนจากกระดาษนะคะ หน้าแนวนอนให้เป็นแนวตั้งแบบนี้ก่อน สังเกตนะ พอเราเปลี่ยนให้เป็นแนวตั้งนะ ตัวไม้บรรทัดก็จะเป็นตัวเลขเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนี่ไงสังเกตนะคะ เป็นเซนติเมตรอยู่นะ ก็จะมาทำการเปลี่ยนให้เป็นนิ้วดูนะคะ ก็ให้ไปที่ไฟล์ เราเป็นเมนูที่เป็นภาษาไทยนะ ก็ใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ให้ไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Option ตัวนี้ก็จะเป็นคำว่าตัวเลือกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้คลิกไปที่ เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Advanced นะ แล้วก็ภาษาไทยนี่คือขั้นสูง แล้วก็ไปเลือกที่ Display นะคะ Display ก็คือการแสดงนะ ก็เลื่อนไปนะคะ ก็ พอเจอแล้วเราก็จะไปดูตัว
แสดงการวัดในหน่วยของ
นี่นะ ช่องนี้นะคะ ที่เป็นเซนติเมตร เราก็คลิกเลือกเอาอะไรอันใดอันหนึ่งที่อยากจะให้เปลี่ยนนะ เช่นเราจะใช้นิ้วนะคะ ให้เป็นนิ้วนะ ไม้บรรทัดเป็นนิ้ว ก็เลือกนิ้วแล้วก็ไปที่โอเคหรือตกลงนะ คลิกไปเลยค่ะ หลังจากนั้น สังเกตตัวไม้บรรทัดตัวเลขก็จะเป็นแบบนิ้วนะคะ นี่นะ โอเค เรียบร้อย ถ้าอยากให้เปลี่ยนเป็นเซนก็กลับไปตั้งค่าเหมือนเดิม หรือใช้หน่วยวัดอื่นได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูขนาดกระดาษกันค่ะ สังเกตนะ จะเห็นเป็นนิ้วกันหมดเลย แล้วก็มาดูการเยื้องตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของนิ้วนะคะ โอเค ในตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยนหน่วยวัดของไม้บรรทัดใน Word กันได้แล้วนะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ